สวัสดีนะครับ วันนี้ อินทิกรัล cos กำลังสอง x dx เนี่ย cos กำลังสอง x เนี่ย โดยการใช้เอกลักษณ์ฟังก์ชันตรีโกณนะครับ cos กำลังสอง x มันจะได้เท่ากับหนึ่งบวก cos สอง x ส่วนสอง ดังนั้นถ้าเราได้ cos กำลังสอง x ได้หนึ่งบวก cos สอง x ส่วนสองนะครับ ก็คือให้เราอินทิเกรตตัวนี้แทนนะครับ จะได้อินทิเกรตหนึ่งบวก cos สอง x ส่วนสอง dx อันนี้เป็นการใช้เอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ ตัวนี้มันก็คืออินทิเกรตหนึ่งส่วนสอง dx บวกกับอินทิเกรต cos สอง x ส่วนสอง dx นะครับให้เราดึงค่าคงที่มาข้างหน้า ตัวนี้มันจะได้หนึ่งส่วนสองอินทิเกรต dx มันก็คือหนึ่งข้างในนี้นะฮะ บวก อันเนี้ยมีหนึ่งส่วนสองคูณอยู่ก็เป็นหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต cos สอง x dx ตอนนี้เราจะเห็นว่า cos สอง x เนี่ยมันก็คือ cos v dv นะครับ ดังนั้น v ที่ได้ก็คือปรับกล้องหน่อย v ที่ได้ก็คือ สอง x ให้เราดิฟ v ทีนึง จะได้ สอง dx คูณอยู่ย้ายไปหารเพื่อให้รูปมันเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น dv คูณหนึ่งส่วนสองเท่ากับ dx โอเค cos สอง x เนี่ยมันเป็นคือ cos v นะครับ ก็คูณอยู่กับหนึ่งส่วนสอง dv มันจะได้หนึ่งส่วนสอง อินทิเกรต dx เนี่ยมันจะได้ x บวก c ดังนั้นคูณ x บวกหนึ่งส่วนสองที่คูณอยู่กับอินทิเกรต cos v d cos v คูณหนึ่งส่วนสอง dv อย่างนี้นะฮะ cos v คูณหนึ่งส่วนสอง dv มันตรงนี้มันจะได้เป็น x ส่วนสองบวก หนึ่งส่วนสองย้ายหนึ่งส่วนสองที่คูณอยู่มาข้างหน้าอีกก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสอง อินทิเกรต cos v dv นะครับ ได้ละ จะได้เป็น x ส่วนสองบวกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สองคูณสองได้สี่ หนึ่งส่วนสี่ cos v เนี่ย อินทิเกรต cos v เนี่ย มันจะได้ sin v บวกสี่นะครับ หนึ่งส่วนสี่ที่คูณอยู่กับ sin v ก็คือ สอง x บวก c เรียบร้อยนะครับ